แล้วก็หลอดเนี่ยก็วาง พอวางเสร็จแล้วก็เอา ฝาปิดให้เรียบร้อย อันนี้ต้องระวังนิดนึงถ้ายังไม่แห้งมันจะมีกลิ่นมันอาจจะฆ่ามดได้เพราะฉะนั้นรอให้แห้งก่อน หรือว่าเวลาที่จะเติมทีหลังอะไรเงี้ยเช่นแบบเพราะว่าเวลาก็คือชอบขึ้นอยู่กับว่าชอบสายพันธุ์ไหน ถ้าเกิดว่าเป็นพวกนักล่าก็จะเป็นพวกนี้
อืม
จะเป็นพวกนี้อย่างอันนี้เขี้ยวดาบครับจะเป็นนักล่า พวกนี้จะกินเหยื่อเป็น
อ๋อแต่ถ้าซื้อคือต้องทั้งเซ็ตไปอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าจะไปย้ายลงกล่องเลี้ยงต่างหากก็ได้ แล้วก็พวกนี้กินเหยื่อเป็นมีพิษ
อ๋อพวกหนอนนกเลยพวกนี้ใช่ไหม
ส่วน อันนี้จะกินพวกสดิ้งจิ้งหรีดเรดรัน
อ๋อ
หนอนนกจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่
พอดีเลยเลี้ยงแมงมุมอยู่แล้ว
อ๋อโอเค อันนี้ครับอันนี้เป็น ตะลานป่าหัวแดงครับอันนี้กินเป็นมดที่กินน้ำหวาน
อืม
เป็นตลาดที่แบบไซส์น่าจะใหญ่เกือบที่สุดในไทยละ อาจจะใหญ่ที่สุด เนี่ยครับ
น้ำหวานนี้ให้ยังไงอะครับ
เป็นเฮบูบอยก็ได้ครับ
อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้ตารางกล้วยหอมนะอันนี้เป็นมดเป็นมดต่างประเทศ จะ สีจะค่อนข้างแปลกนิดนึงอันนี้จุดเด่นเขาคือเวลาเขากินน้ำหวานสีอะไรอ่ะก้นเขาจะเป็นสีนั้นอย่างอันเนี้ยให้น้ำหวานสีฟ้าไปก้นก็จะเป็นสีฟ้า
ถ้านี้ราคาเท่าไหร่อะครับ
ถ้าอย่างรังนี้จะอยู่ที่1,400ครับ ยังไม่เข้าข้างในไปเลย แล้วก็ จะมีเป็นพวกกินเมล็ดพืชกินเมล็ดพืชจะให้ดูที่ตรงนี้จะง่ายกว่า อันนี้เป็นรังใหญ่ที่ร้านเลี้ยงไว้พวกนี้จะเป็นมดที่กินเมล็ดพืชเป็นอาหารครับ
แล้วการดูแลไหนง่ายสุดอะครับ
ถ้าดูแลง่ายๆจริงๆอยากแนะนำเป็นพวกมดเมล็ดพืชเพราะว่าเขาเก็บสะสมอาหารเก่งคือเวลาเราไม่อยู่บ้านหลายวันเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อเพราะว่าพวกนั้นต้องคอยให้อาหารเรื่อย
ใช่ครับ อย่างอันเนี้ยคือปกติคือเขาได้คาร์โบไฮเดรตจากตัวเมล็ดพืชอยู่แล้ว เราโปรยเมล็ดพืชไปเขาจะเข้ามาเก็บในรัง แล้วก็เราจะให้แค่โปรตีนก็คือเป็นพวกหนอนนกหรือแมลงต่างๆที่ตายแล้วแค่นั้นเอง
ๆอืมถ้างั้นเอาแบบนี้ก็ได้ครับ
ได้ครับถ้าเกิดเป็นพวกเมล็ดพืชที่ร้านจะมีอยู่สองสายพันธุ์ตอนนี้นะครับก็จะมี Messor barbarus กับMessor structor ซึ่งมันจะต่างกันที่ ตัวสีของมดแล้วก็ตัวขนาด structure จะตัวเล็กกว่าครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ อันนี้จะตัวเล็กกว่า
ครับ
แล้วก็สีเขาจะออกดำๆส้ม
ตัวเองอ่ะ
แล้วก็
และอีก
Cannot touch Garen.
อันนี้ เป็น Messor barbarus Messor barbarus จะตัวใหญ่กว่า
อันนี้ก่อน
แล้วก็
ได้เลย
เนี่ยครับ
ครับ
ตัวนี้จะไข่เก่งกว่าด้วยก็คือโดยปกติแล้วอะ ถ้าเฉลี่ยกันอะตัวนี้จะออกไข่มากกว่าตัวเนี้ยเกือบเกือบเท่าตัว
แล้วอันนี้ราคาต่างกันไหมครับ
ต่างกันครับอย่างอันเนี้ย1,400แล้วก็อันนี้1,900แต่ว่าในมดงานค่อนข้างเยอะนะตัว1,400นะ
1,400 อืม เดี๋ยวเอาพันนี้ก็ได้
ได้เอาเป็นหลังนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวพี่สอนแบบย้าย
ได้เดี๋ยวผมสอนวิธีย้ายให้ครับ
กรงอะไรด้วยนะครับ แล้วบ้านของน้องเขานี่เลือกยังไงได้บ้าง
ลองดู สอบถามได้นะครับ
ค่ะไอ้ข้างในนี้มันคืออะไรกัน
อ๋อเป็นตัวเป็นรังหลักของเขาครับพอดีผมต้องปิดไว้เพราะว่าชนิดนี้เขาค่อนข้างเครียดง่าย
อ๋อเหรออันนี้พันธุ์อะไรอ่ะ
เรียกว่าหนามเคียวใหญ่ครับ
หนักเลย
ถ้าแบบนี้ล่ะครับ
จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นพวกเมล็ดพืชนะครับ จะไม่แนะนำเท่าไหร่ถ้าเป็นรังแบบนั้นจะแนะนำเป็นรังรุ่นนี้มากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาซ้ายขวาเนี่ยจะเหลือ1,700ไม่เอาไอ้สองชิ้นเนี่ย
ครับ
จะเหลือ1,700เพราะว่าชนิดรังรุ่นนี้จะค่อนข้างแห้งกว่าซึ่ง มันจะโอเคกว่าในการที่เราจะเลี้ยงมดพวกที่เป็นกินเมล็ดพืชเพราะว่าเขาจะเอาเมล็ดพืชไปเก็บในรังครับถ้าเกิดว่ารังมันชื้นไปเนี่ยเมล็ดพืชมันจะงอก
อ๋อ งั้นก็ อันนี้ก็ได้ครับ
ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมแถมให้
ครับ
กันปีนเอาไว้ด้วยไหมครับ
อันนี้จะต้องใช้ด้วยใช่ไหมครับ โดยปกติ
กันปีนจะขอบคุณครับกันปีนจะมีหรือไม่มีก็ได้ครับ เพราะว่า มดยังไม่ได้เยอะมากแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีไว้มันก็สะดวกในการให้อาหารในการทำความสะอาด
อ๋อ แล้วเวลาให้อาหารหรือแบบถ้าจะใช้ไอเนี่ยต้องทำยังไงครับเวลา
หมายถึงกันปีนหรือว่าอะไร
การปีนนะครับถ้าแบบเราให้อาหารพวกมดอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ปกติให้ยังไงอะครับ
พวกกันปีนนี่คือปกติมันเอาไว้ทาเวลาเราเปิดฝาครับมดก็จะได้ไม่เนี่ยเขาเราโปรยไว้ข้างบนเขาจะเก็บเข้ามาในรัง อันนี้เป็นกองขยะของเขาพอดีที่ร้านยังไม่ได้เก็บเราก็คือมีแค่หน้าที่คีบกองขยะเขาไปทิ้ง
อ๋อ อ๋อเวลาเปิดนี้เราคีบแล้วก็ต้องใช้ที่แบบกันลื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยปัญหาคือการประโยชน์ของการปีนคือตรงนี้
ไม่ใช่กันมดออก อ๋อกันปีน
เวลาเราทำความสะอาดเนี่ยมดจะบางทีมดจะพยายามหนีออกมาเราก็คือมีการปีนเอาไว้เพื่อพอเขาเดินเดินขึ้นไปนะสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะล่วงอะไรไหม
อันนี้เปิดตรงไหนนะครับถ้าเป็นกรงแบบนี้
มันเปิดตรงนี้ก็ได้ครับหรือว่าเปิดอย่างนี้เลยก็ได้
อ๋อ ครับ
เปิดทั้งสองจุดเลย แผ่นสีแดงมีเอาไว้เพื่อไม่ให้เป็นกันแสงครับคือปกติอ่ะมดเขาจะไม่ชอบแสง
ครับ
ทีเนี้ยเวลาเราอยู่เขาอยู่ใต้ดินเนี่ยเขาจะไม่เห็นแสงอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าเราอยากจะดูเขาเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับว่าแบ่งรับแบ่งสู้ว่า ไอตัวกันแสงสีแดงมันจะทำให้มดมองเห็นน้อยลง ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็คือรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นแล้วเราก็สามารถแอบมองเขาได้ด้วย หรือจะเปิดดูเลยก็ได้แต่ว่าพอดูเสร็จก็ให้รีบปิดเหมือนเดิมดีที่สุด
แล้วกว่าจะได้แบบมดจำนวนขนาดนี้ใช้เวลานานไหมครับ
น่าจะสักประมาณ6 เดือนครับแต่ขึ้นอยู่กับวิธีเลี้ยงด้วยถ้าเกิดอยากให้มดเพิ่มเร็วๆอ่ะแนะนำว่าให้โปรตีนทีๆให้วันเว้นวันไปเลยก็ได้
พวกหนอนนกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่หนอนนก
แล้วอาหารนี้สมมติแบบ ถ้าแบบไม่ได้มาซื้อทางร้านอะไรเงี้ยซื้อที่ไหนได้บ้างครับ
ใช้เป็นอาหารนกก็ได้แต่ว่าให้แบบทดลองว่าแบบเพราะว่าเขาไม่ได้กินทุกชนิดบางชนิดเขาก็กินบางชนิดเขาก็ไม่กินทดลองได้ครับถ้าเกิดเขากินเขาจะขนเข้าไปในรัง
อ๋อ ครับ พอดีเลยเลี้ยงนกด้วย
อ๋อสบายครับ
<laughs> ครับ
โอเคเดี๋ยว
ถ้างั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้
ได้ครับ เอาเป็นตัวใหม่เลยไหมครับหรือจะเอาตัวนั้นเลย
ตัวใหม่ก็ได้ครับ
อ๋อน่าจะต้องเป็นตัวนั้นพอดีเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อ ถ้าตัวใหม่นี้มีแบบไหนอะครับ
ก็เป็นแบบนี้เพียงแต่ว่าไม่ได้ตัวที่ตั้งอยู่ตรงนี้ <laughs> หมายถึงว่าตัวที่ยังไม่ได้แกะออกจากกล่องแต่พอดีเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อ
ต้องเป็นตัวนี้เลย
อืมก็ได้ครับ
จริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรครับแค่ตั้งไว้เฉย
ครับครับ
ๆนั่นเลยครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมดูไม่แน่ใจอันนี้ใช่ไหม
อืม เวลาใช้ต้องเขย่าไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวใช้แปรงครับคนเดี๋ยวแถมแปรงให้อันหนึ่งหยิบได้เลยครับ
อันนี้เหรอครับ
ใช่ครับแปรงสีเหลือง อันนี้อาจจะต้องเอา